สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาเที่ยวงานพระใหญ่ องค์พระมงคลมิ่งเมือง เป็นงานประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งข้างในครับพี่น้องว่าเป็นจังใด มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับพี่น้อง เป็นมื้อแรกของงานครับพี่น้อง เป็นมื้อแรกของงานเลยมื้อนี้ มื้อนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาเจ้าก็มาจับจองขายของแล้วครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเลิกเรียนแล้วครับพี่น้อง หม่องนี้มีจุดไฮไลท์สนใจครับพี่น้อง หม่องนี้ก็สิมีการละเล่นของน้องๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ การละเล่นของน้องๆ นักเรียน นี่ครับพี่น้อง นี่แค่มื้อแรกนะครับพี่น้องนี่ ภาพบรรยากาศยังดีขนาดนี้เลย นี่เป็นโปงลางของเด็กน้อยนักเรียนครับพี่น้อง กำลังเริ่มครับ นี่ครับ เป็นโปงลาง และการละเล่นก็สิมีตลอดครับพี่น้อง การละเล่นก็จะมีตลอด เพราะว่ามื้อนี้แค่มื้อแรก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโซนข้างในแล้วครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใด มาพี่น้องมา นี่แค่เริ่มต้นของมื้อแรกครับพี่น้อง ข้างใน ข้างในนี่ก็สิมีร้านค้าร้านขายอย่างหลายเลยครับพี่น้องที่นี่ สิเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับพี่น้อง ผลิตภัณฑ์ของชุมชน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีจุดไฮไลท์อยู่หม่องไหนเนี่ย อยู่ข้างนอกก็คือเป็นซุ้มของโปงลางเนาะครับพี่น้อง แล้วบ่ฮู้ว่าข้างในนี่สิมีหยังเนี่ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง มันสิมีจุดไฮไลท์หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่เป็นชมรมพวกพระเครื่อง เป็นมื้อแรกนะครับพี่น้อง คนเริ่มมาหลายแล้ว เพราะว่าเป็นงานประจำปี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง มื้อนี้คึกคักแฮง คนก็เริ่มมาหลาย
เรามีจุดลงทะเบียนสำหรับผู้ที่จะมาร่วม
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาเจ้าประกวดพานมั้งครับพี่น้อง เป็นจุดประกวดพานเนาะ
นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
นี่ครับ
ก็พร้อมที่จะให้ได้ลงทะเบียน
องค์พระมงคลมิ่งเมือง
สถานที่ก็
และก็สิมีงานสมโภชครับพี่น้อง
ด้าน
ปีนี้
เจ้าหน้าที่จากทาง
สิเน้นไปเรื่อง
สำนักงาน
พิธีกรรมทางศาสนา แต่ก็สามารถมาเฮ็ดบุญได้ตลอดเวลาครับพี่น้อง
นะคะ ท่านคุณพ่อไพ
นี่ก็เป็นจุดที่เขาเจ้ามาเฮ็ดบุญครับพี่น้องที่นี่
นะคะ ก็คงจะ
จุดทำบุญ
ได้นำพาพวกเรานะคะ
ครับ
อิ่มบุญอิ่มใจกัน
องค์พระมงคลมิ่งเมือง
เมืองประจำปี 2569 นะคะ กำหนดจัดก็คือวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569
สถานที่ที่เขาเจ้าเตรียม
แล้วก็
พิธี
ประชาสัมพันธ์แจ้ง
สมโภช
ไปยังผู้ที่มาร่วมงาน
ครับ บริเวณ
นะคะ นอกจากว่าเป็นในส่วนของจุดลงทะเบียนผู้ที่จะมาร่วมสวดสมโภชพุทธาภิเษกองค์พระมงคลมิ่งเมืองแล้วนะคะ
สิเป็นพิธีสมโภชพุทธาภิเษกองค์พระมงคลมิ่งเมือง
บูชาดอกไม้
ก็สิมีจุด น่าจะเป็นโรงทานครับพี่น้องอยู่ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ขอพรองค์พระใหญ่
นะคะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขาเจ้ามาสมโภชครับพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมานั่งพื้นบริเวณนี้ครับพี่น้อง
นะคะ ถ้าเกิดว่า
บริเวณองค์หน้าพระ
ทางด้านประตูพุทธอุทยานนะคะ ก็จะมีจุด
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง
ให้บูชา
ของกินกันครับ
ดอกไม้
ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง
จุดในส่วนของ
เป็นจุดของไฮไลท์ก็จะเป็นของกิน เดี๋ยวก็สิมีโรงทานพร้อม
นะคะ
ส่วนโรงทานอยู่ฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่าสิมีหลายอย่าง
นะคะ
โรงทานก็มี
ด้านทิศเหนือนะคะ โรงทาน
เดี๋ยวไปเบิ่งของกินครับ ของกินประจำท้องถิ่น
ร่วมบริจาค
ก็สิเป็น
ก็ร่วมที่จะ
หลายอย่างครับพี่น้อง โซนทางนี้
ก็ติดต่อในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่อยู่บริเวณซุ้มต่างๆนะคะ มีลาน
จุดนี้ก็จะเป็นของกินเยอะแยะมากมาย
แล้วก็
นี่ครับพี่น้อง ของกินหลายๆ บริเวณโดยรอบ
สินค้าจากผู้ประกอบการอาหารการกินนะคะ แล้วก็มีตลาดโบราณ
อันนี้เป็นมื้อแรกครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ตรงกับวันศุกร์ คนก็เริ่มหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้อง อันนี้มีแต่ร้านค้าร้านขายอาหารการกิน สวัสดีครับจ่า นี่ครับ ร้านค้าร้านขายอาหารการกิน เขาเจ้าก็เริ่มมาจับจองขายของแล้วครับพี่น้อง โซนนี้เยอะพอสมควร นี่ครับ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องแยก สิมีสองฝั่งอีกครับพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นก็ไปได้อีก แล้วก็ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ครับพี่น้อง อีกร้าน ของกินหลายคือกันครับพี่น้อง ผู้ใดเป็นสายกินก็มากินบางอย่างครับพี่น้อง ของราคาถูกก็หลายหลาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้ามือสองนี่ก็หลายกัน โตละ 20 40 บาทเองก็มีครับ ป๊าด อย่างหลายเลย ครับ พวกโซนเสื้อผ้าราคาถูกก็หลาย นี่ครับพี่น้อง บริเวณโดยรอบ นี่ครับ โซนนี้เอง ของกินนี่มีตลอดซอยครับพี่น้อง เส้นนี้ครับพี่น้อง จะเป็นเส้นของกินและของใช้อย่างหลายเลย ของกินและของใช้เยอะมากๆ มาแล้วก็สิพาไปเบิ่งให้มันสุดเลยครับพี่น้อง ว่าของกินหลายขนาดไหน เป็นร้านรองเท้า โซนนี้ก็จะเป็นของกินหลายครับพี่น้อง บ้านลมของเล่นก็มีครับพี่น้อง อยู่โซนพุ้น บ้านลมก็มีหยังอยู่ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพวกของใช้ของสอยกันครับพี่น้อง เสื้อผ้านี่หลายๆ อันนี้ก็เป็นพวกหมวกพวกหยังเนาะ อย่างหลายเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ แค่เริ่มต้นเด้ครับพี่น้องนี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่น สิไปเลี้ยวซ้ายมาหม่องนี้เป็นโซนของเล่นครับพี่น้อง ก็จะมีเป็น โอ้ย ของเล่นหลายอย่างครับพี่น้อง อยู่เส้นนี้ โซนแยกเข้ามานี่ นี่ก็เป็นบ้านลม เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อแรกครับพี่น้อง ต้องท่าให้น้องๆ เลิกเรียนมา คนจะสิหลายครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกติเนาะ นี่ก็เป็นโซนของเล่น ก็สิบ้านลม ไปพุ้นก็เป็น อันนี้ครับ ม้าหมุนอยู่ฝั่งทางนี้เนาะ เฮ็ดเป็นอันนี้ นี่เพียงแค่มื้อแรก ไวกิ้งก็มี เดี๋ยวมื้อแลงนี่คนน่าจะหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง อยู่นี่ก็เป็นบ่อปลา บ่อปลาตรงนี้ก็มี มานะครับพี่น้อง มาเที่ยวหลายๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุดต่อไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ จุดต่อไป โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นของเด็กน้อยคือกันครับพี่น้อง เป็นของเล่น ของเล่นทั่วไป โซนเสื้อผ้า แล้วก็จะมีของกินอยู่ฝั่งนี้ประปราย แม่ค้าเริ่มมาจับจองแน่แล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ร้านเสื้อผ้าเยอะมากๆ อยากให้มาเที่ยวมาชมครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นปีนี้สิเน้นในเรื่องของพิธีกรรมครับพี่น้อง จะเน้นเรื่องของพิธีกรรม นี่ครับ ร้านเสื้อผ้าเพิ่นก็มาเริ่มตั้งของจัดของแล้ว มาพี่น้อง ไปอีกต่อไป กับโซนของกิน ของกินเยอะมากๆ สำหรับผู้ใดเป็นสายกินครับพี่น้อง ของกินเพิ่นสิหลายๆ สิมีอาหารแปลกๆ เยอะมากๆ แต่น่าเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง ร้านปิ้งไก่ก็มี เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง จุดที่มันขาดหายไป นั่นก็คือจุดตรงนี้ เดี๋ยวโทษทีนะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับที่หลายคนสิคุ้นเคยว่าหม่องนี้เป็นหม่องจัดมหรสพสมโภชเป็นประจำของทุกปี แต่ปีนี้เพิ่นบ่มีครับพี่น้อง นี่ครับ สิเป็นลานหินตรงนี้เลย แล้วสิมีเวทีอยู่หม่องหั้น แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่ได้จัดคือเก่า เพราะว่าเพิ่นสิเน้นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนา นี่ครับพี่น้อง ก็น่าเสียดายอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าจากที่เพิ่นเคยจัดมหรสพทุกปี แต่ว่าปีนี้งด เพราะว่าสิเน้นในเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนา แต่ว่าของกินหลายหลายครับพี่น้อง ของกินเยอะมากๆ มีตลอดเส้นทางเลยครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักกินมักช็อป ถือว่ามานี่บ่เคยพลาด กับข้าวแซ่บๆ ลูกชิ้นก็แซ่บครับพี่น้อง อยู่นี่ แล้วก็หมูกระทะขึ้นชื่อครับพี่น้อง หมูกระทะย่างให้ ย่างให้ โอ้ย <laughs> แซ่บครับพี่น้อง อยู่นี่ มาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ของกินหลายหลาย หม่องนี้ก็เป็นอีกทางแยกหนึ่งที่คน โซนนี้สำหรับผู้ใดถามหาว่า เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ไส ก็คือว่าห้องน้ำอยู่โซนนี้นะครับพี่น้อง ห้องน้ำอยู่โซนนี้เลยครับพี่น้อง ห้องน้ำก็สิตรงไปนี่ โซนนี้ก็สิเป็นโซนห้องน้ำ แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นได้ขายของมาฮอดพี้เลย นี่ครับ สำหรับผู้ใดมองหาห้องสุขา มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อวันศุกร์ คนก็เริ่มมาแล้วแหละครับพี่น้อง แต่ว่าร้านค้านี่ก็เริ่มหลายแล้วครับพี่น้อง ร้านค้าก็เลย ก็จะมีพวกแม่ค้าหลากหลายครับ ของกินของหยังอย่างหลาย นี่ก็เริ่มมาเก็บค่าที่ค่าหยัง ลอตเตอรี่สำหรับผู้ใดมักเสี่ยงโชคก็มีครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักเสี่ยงโชค นี่ครับ ลอตเตอรี่แผงนี้อย่างหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนข้างบนครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเจ้าสิถามหา เพราะว่าสิเป็นจุดโรงทานครับพี่น้อง เขาเจ้าสิมาเฮ็ดโรงทานอยู่ข้างบน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ มันสิเป็นฝั่งทางพุ้น ไปข้างบนเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด
ปีหลวงนะคะ ซึ่งก็จะมีพระอาจารย์ต้นนะคะ
นี่แหละครับ
พระราชยาน
คือภาพบรรยากาศล่าสุด
นะคะ
อยู่องค์พระมงคลมิ่งเมือง
เราประกอบพิธี
ของทุกปีครับพี่น้อง ก็สิมีเขาเจ้า
ครบรอบ
เขาเจ้ามาเฮ็ดบุญ
ในการเสด็จ
เป็นงานประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 60 แล้วครับพี่น้อง ปีที่ 60
หลังจากที่มีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
นี่มาเบิ่งฝั่งพี้ครับพี่น้อง
วันแล้วนะคะ
นะครับ
ก็จะได้
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น
พระธรรมเทศนา
โซนของโรงทาน เป็นโรงทานครับพี่น้อง
พระอาจารย์ต้นนะคะ
ก็สิมี
ที่พวกเรา
เจ้าภาพ
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานอยู่นี่หลายๆ ครับพี่น้อง อยู่นี่สิเป็นโรงทาน นี่ครับ เป็นโซนของโรงทาน นี่ครับ เขาเจ้ามาถ่า
นี่คือกำหนดการของวันเสาร์ที่ 31
โซนนี้แหละครับเป็นโซนของโรงทาน บริเวณโดยรอบนี้เป็นโซนของโรงทานเบิดเลยครับพี่น้อง เขาเจ้ามาเตรียมของทาน นี่สำหรับมื้อแรกเด้นี่ นี่จะเป็นโรงทาน โรงทานโตเกียว น่าจะเป็นโตเกียวครับพี่น้อง โตเกียว เขาเจ้าก็มาถ่าอย่างหลายเลย โอ้โห นี่ครับเป็นโรงทานโตเกียว เจ้าภาพโรงทานเพิ่นมาเฮ็ด โอ้ย คนหลายครับปีนี้ ต้องถ่าใจเย็นครับพี่น้อง แหม
2 กุมภาพันธ์ 2569
เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ก็จะเป็นโซนข้างบนครับพี่น้อง
ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตร
ที่เพิ่นเตรียมพิธี
ในช่วงเวลา 6 นาฬิกา
ฉลองสมโภช
30 นาที
ครบรอบ 60 ปี
ก็
องค์พระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้อง
เป็นวันสุดท้ายในการจัดงานนมัสการ
เพิ่นก็เริ่ม การเตรียมงานครับพี่น้อง
ประจำปี
นี่ครับ
2569 นะคะ วันจันทร์ที่ 2
ภาพบรรยากาศล่าสุดเลยอยู่นี่
นะคะ ขอเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้น
ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องจุด
15 ค่ำ
เตรียมพิธีครับพี่น้อง
เดือน 3 นะคะ
นี่ครับ
ก็มาพร้อมกันที่หน้าองค์พระมงคลมิ่งเมือง
สำหรับผู้ใด
เวลา
สิมาร่วมสมโภช
6 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะ
อยู่ในงาน
เวลา 7 นาฬิกา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานใน
เพิ่นสิเตรียมสมโภชประมาณวันที่ 31 น่าจะเป็นวันที่
นะคะ
31 ครับพี่น้อง ก็คือวันพรุ่งนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 30 เนาะ 31 มื้ออื่น
เดือน 3 นะคะ พร้อมกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
นี่ครับบริเวณโดยรอบ
นะคะ มีพิธีมอบทุนการศึกษานะคะ
นี่เป็นประรำพิธี
สำหรับพระภิกษุสามเณรแล้วก็นักเรียนนะคะ
สมโภช
เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที แล้วก็เวลา 9 นาฬิกานะคะ ก็จะมีการประกวดหมอลำนะคะ หมอลำกลอนนะคะ ปีนี้ก็จะมีศิลปินแม่อังคณางค์ คุณชัยนะคะ ก็จะมาร่วม
องค์พระมงคลมิ่งเมือง
งานพระใหญ่ งานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ประจำปี 2569 นะคะ
นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศโดยรอบ
คุณแม่อังคณางค์นะคะ ก็
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในครับพี่น้อง
กับพี่น้อง
ว่าเป็นจั่งใด
อำนาจเจริญนะคะ ก็เชื่อว่าหลายท่านอยากจะมา
โอ้โห
เห็นศิลปะ
นี่แหละครับ คือพิธีศักดิ์สิทธิ์
พื้นบ้านนะคะ
ในปีที่ 60
สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้
น่าจะเป็นปีที่ 61 ครับพี่น้อง โอ้ย จำผิด ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง ปีที่ 61 ที่เจ้าเตรียมพร้อมกับงานพิธีครับพี่น้อง อีกจุดหนึ่งที่คนบ่ค่อยฮู้จักกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง อีกจุดนี้ก็สิเป็น
นะคะ แล้วก็มีการ
ด้านหลังขององค์พระใหญ่ครับพี่น้อง
เป็นกิจกรรมของกำหนดการวันที่ 2
จุดนี้สิเป็นลานด้านหลังขององค์พระใหญ่
พระมงคลมิ่งเมืองนะคะ
งานนมัสการพระองค์มงคลมิ่งเมือง นี่ครับ ที่หลายคนเขาเจ้าก็สิมาขอพรขอโชคอยู่นี่ครับพี่น้อง อยู่ที่จุดของพระอรหาย บริเวณนี้โดยรอบนี้สิสงบเงียบครับพี่น้อง ก็สิมีคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอย่างหลาย ดูจากเครื่องที่เพิ่นมาถวายครับพี่น้อง สิเป็นช้าง เป็นม้า เป็นไก่ อย่างหลายครับพี่น้องอยู่นี่ ซึ่งแสดงว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แฮงครับพี่น้อง
หรือ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบริเวณโดยรอบครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใด เพิ่นก็เตรียมงานอย่างยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของการเตรียมงานเนาะ
ด้วยคณะกรรมการ
ก็สิมีการไลฟ์สดให้เบิ่ง
เชิญชวน
ตลอดค่ำคืนครับพี่น้อง
พุทธศาสนิกชน พี่น้องประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวนะคะ ร่วมงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง
ครับ บริเวณ
นะคะ โดยรอบ ก็มีพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้วันแรกของงานนะคะ สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะทยอยกันมาแล้วด้วยนะคะ สาธุบุญนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ป้าน้าอา
สำหรับผู้ใดสิมาครับพี่น้อง
นะคะ มาร่วม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกแล้ว เป็นงานพุทธาภิเษก
องค์พระใหญ่นะคะ งานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองประจำปี
บริเวณโดยรอบครับพี่น้อง
2569 นะคะ
ได้เตรียมประรำพิธีไว้
เรียนให้ได้ทราบว่าภายในงานนะคะ มีกิจกรรมสะท้อนวิถีศรัทธา แล้วก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านอย่างงดงามนะคะ ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ บุญเดือน 3 ก็จะมีถนนสายบุญนะคะ บุญเดือน 3 มีงานพระใหญ่บุญหลังดาน ที่คนอำนาจเจริญเรียกขานกันมาแต่โบราณ
นี่แหละครับ ค่ะ พิธีโดยรอบ
นะคะ ทุกท่านเข้ามาภายในงาน
ของภาพบรรยากาศมื้อนี้ครับ
ในพุทธอุทยานแห่งนี้ก็สามารถที่จะแวะร่วมกิจกรรมในงานนะคะ
วันที่ 30 มกราคม
จุดแรก
ยิ่งใหญ่ครับ สามารถรองรับคนได้เป็นพันครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิมามื้อนี้
ทางเข้าพุทธอุทยานแห่งนี้นะคะ
คือยิ่งใหญ่มาก
ก็จะมี
มีทั้งโซนเก้าอี้
การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับ
หรือว่าผู้ใดสิมานั่งบริเวณโดยรอบนี้ก็ได้ครับพี่น้อง
แล้วก็ในเรื่องของการจัดนิทรรศการอยู่ที่เรือนกระจก งานวัด
นี่แหละครับ นะคะ บริเวณโดยรอบ
งานนมัสการพระมงคล
ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง
ของคน
สำหรับผู้ใดสิมาเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็
ถ้าอยู่ใน
มาได้ครับพี่น้อง มาได้ตลอด
ตัวเมืองนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ก็
ไปจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 30 มกราคม ฮอดวันที่ 2 กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง
วาสนาเรียกถูกไหมคะพ่อคะบุญหลังดานบ้านเฮาเนาะค่ะ
ใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง
นะคะ ก็
ก็สิมีเขาเจ้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
กันต่อไปนะคะ
สำหรับเขาเจ้าสิมาเตรียมสมโภชมื้อแลงนี่ครับพี่น้อง
งานนมัสการพระมงคล
มาก็ในชุดแต่งกายชุดสีขาวครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสิมา
จุดที่จะเลยมาจากจุดเช็คอิน
มาสมโภช
นะคะ ถ่ายภาพสวยๆ
เป็นสิริมงคลครับพี่น้อง
นะคะ แล้วก็นำ
เป็นสิริมงคล
ลงในโลกสื่อออนไลน์นะคะ ก็ได้นำเสนอนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญของเรานะคะ แล้วทางด้านหลังจุดเช็คอินนะคะ
ยิ่งใหญ่บ่แพ้กันครับพี่น้อง
ตลาดโบราณ
สำหรับงานสมโภชปีนี้
มีตลาดโบราณในงานวัดเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมหมู่บ้านโบราณนะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณ
นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศล่าสุด
นะคะ บรรยากาศย้อนวันวาน
ในบริเวณ
เล่นพื้นบ้านอีสานมี
บริเวณนี้เป็นด้านหน้าขององค์พระมงคลมิ่งเมืองครับพี่น้อง แล้วก็สิมีบริเวณข้างหลังอีก
นะคะ นี่คือคอนเซ็ปต์งานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ
ถือว่ารองรับคนได้เป็นพันครับพี่น้อง
พี่น้อง
สำหรับผู้ใดสิมา
นะคะ ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศ
ร่วมสมโภช กับมื้อแลงนี่ครับพี่น้อง
ที่จะนำพาพวกเรา
ก็มีชาวบ้านประชาชนเพิ่นเริ่มเข้ามาทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง
นะคะเที่ยวตลาดโบราณในงานวัดพระใหญ่ปีนี้นะคะ
เพิ่นก็ใส่
นอกจากนี้ก็มีคีรีวงกตนะคะ มีเครื่องเล่น
เสื้อขาวเนาะ ใส่ชุดขาว
สนุกครบครันนะคะสะท้อนความ
มาเฮ็ดบุญ มาร่วมสมโภช
สนุกสนานแบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็
นี่ครับ บริเวณโดยรอบ
มีความผูกพัน
เพื่อความเป็นสิริมงคล
นะคะกับพี่น้องในชุมชนนะคะ นี่ก็คือนะคะท่านใดที่
นี่แหละครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศล่าสุด
เข้ามาที่บริเวณงานก็สามารถที่จะสัมผัส
นี่ภาพไปเลยครับพี่น้อง
นะคะ เราจะมีจุดต่างๆในการทำบุญนะคะ
บริเวณ องค์พระมงคลมิ่งเมือง
อยู่เรียงตาม
เริ่มสิมีคน
สอง
มีชาวบ้านประชาชน
ตามเส้นทางนะคะ
เริ่มแต่งกายชุดสีขาว
สำหรับใน
มาร่วมฉลอง
ซุ้ม
มาร่วมสมโภชฉลองสมโภช
ทำบุญอีกซุ้มหนึ่งก็จะเป็นซุ้มถวายผ้าสังฆาฏิ
สำหรับมื้อแลงครับพี่น้อง
หรือว่าผ้าพาดบ่านะคะ ก็เป็นจุดจัดตั้งขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญถวายผ้าสังฆาฏิ
นี่ครับ บริเวณโดยรอบ ภาพบรรยากาศล่าสุดเลยตอนนี้ เขาเจ้าก็เริ่ม
หรือผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์นะคะ
ทยอยเข้ามาเรื่อยแล้ว
ซึ่งผ้าเป็นหนึ่งใน
ชาวบ้านเขาเจ้ามาเตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้อง
ผ้าไตรจีวรผ้าสามผืนที่นิยมพับพาดบ่าซ้ายในโอกาส
สำหรับมื้อนี้ อยากให้มา จักเทื่อในชีวิตครับพี่น้อง
พิธีการนะคะการถวายผ้าสังฆาฏิก็เชื่อว่าจะ
เพราะว่าปีนี้ ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง
ช่วยเสริมสิริมงคลนะคะ แล้วก็ได้รับอานิสงส์ใหญ่
ครับบริเวณโดยรอบ
ก็มักจะจัดไว้ร่วมเป็น
คนก็เริ่มมาเฮ็ดบุญอย่างหลายครับพี่น้อง
ในส่วนของซุ้มถวายสังฆทาน
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
นะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ พุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวการงานวัดของไทยนะคะปีนี้เราก็ได้จำลองนะคะต้นกัลปพฤกษ์
นี่ก็สิเป็นอีกจุดครับพี่น้อง เพื่อเตรียม ทีมพานนะครับพี่น้อง
ต้นกัลปพฤกษ์นะคะ
เพื่อถวาย น่าจะเป็นการประกวด
ที่แขวนดาวนะคะ แล้วก็ฉลากหมายเลขให้ไว้ให้ซื้อ
พานบายศรีก็บ่จักครับพี่น้อง
นะคะ
เพราะว่าก็สิมี
ก็ได้สอยดาวแล้วก็ลุ้นรับรางวัลต่างๆนะคะเป็นการสร้างความสนุกสนานแล้วก็เฮฮานะคะ
รายชื่อ ของ แต่ละหมู่บ้าน น่าจะเป็นการประกวดพานบายศรีครับพี่น้อง
นะคะ ต้นสอยดาวก็สามารถรับได้นะคะทำบุญกับทางเทศบาลเมืองอำนาจเจริญได้นะคะ
นี่ ภาพบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง เป็นการแข่งขันประกวดพานบายศรี
นี่คือจุดทำบุญนะคะ แล้วก็จะมี
มีแต่พานงามๆครับพี่น้อง
จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อยู่ด้านทิศใต้ก่อนบูชาทำได้โดยการถวายดอกไม้ธูปเทียน
จุดนี้ก็จะเป็นจุด
แล้วก็กล่าวคำบูชา
หอตักบาตรสวรรค์ครับพี่น้อง
องค์พระมงคลมิ่งเมืองนะคะ มากราบสักการะแล้วก็ขอพรนะคะ
ครับ
ในงานบุญเดือน 3นะคะ วันนี้วันแรก
หอตักบาตรสวรรค์
ของงานนะคะ
หลายจุดครับพี่น้อง
ก็เป็นบุญนะคะ
โอ้โห
จุดที่จะให้ลงทะเบียนนะคะ
หม่องนี้เป็นอีก
ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่เต็นท์
แปลกคือกันครับพี่น้อง เป็นของใหญ่ครับพี่น้อง
ด้าน ทิศเหนือนะคะก่อนที่จะเข้ามาที่
เคยเห็นบ่ครับ ของใหญ่อีหลีครับพี่น้องโอ้โห
หน้าองค์พระ
ของแท้ครับพี่น้อง
ขอเป็นสาธุบุญกับทุกท่าน
เฮ็ดมาจากไม้ไผ่อย่างใหญ่เลย
นะคะสามารถที่จะร่วมบุญนะคะ
นะครับ
ก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ
คนเข้าไปอยู่ในหั้นได้ 10 กว่าคนพู้นครับพี่น้องมันใหญ่แฮง ป๊าด
นักท่องเที่ยวนะคะ
อีกจุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์
เป็นผู้ที่
สอย
ชอบทำบุญนะคะศรัทธา
เซียมซีครับพี่น้อง
ในการทำบุญนะคะ แล้วก็งานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองนะคะบางท่านนี่ก็จะ
ที่สอยดาว นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้เป็นจุดสอยดาว
มาเที่ยวนะคะ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดก็มีนะคะ
ก็สิมีสลาก ครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่บริเวณกองอำนวยการก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากสระบุรีนะคะ
จุดสอยดาว สำหรับผู้ใด อยากร่วมเฮ็ดบุญกับทางวัดครับพี่น้อง ก็มาจุดนี้ได้เลย
หลายๆจังหวัดก็มาสอบถามเรื่องของการรำบูชาพระมงคลมิ่งเมืองมาสอบถาม
จุดสอยดาว สามารถเฮ็ดบุญได้ นะครับพี่น้อง
การจัดงา นะคะจุดต่างๆ
เดี๋ยวสิลองไปถามว่าสลากละจักบาทนะครับพี่น้อง
ก็ขอบคุณนักท่องเที่ยวนะคะที่ไม่ลืมจังหวัดเล็กๆนะคะจังหวัดอำนาจเจริญของเรานะคะค่ะแล้วก็จะมีจุด บูชาดอกไม้นะคะก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบนะคะว่า
ไปถามนะครับสลากละเท่าไหร่ครับ สลากละ 20 เดี๋ยว
จะอยู่ ทางด้านทิศใต้
แม่บอกว่า
นะคะก่อนที่จะเข้ามาที่บริเวณหน้าองค์พระมงคลมิ่งเมืองนะคะก็สามารถที่จะ
อย่าลืมเด้อ
ครับ
ไป บูชาตามศรัทธานะคะ
นี่ครับพี่น้อง
เพื่อที่จะนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบสักการะ
หยอดเลยบ่ครับ 3นะครับ
พระใหญ่
องค์พระใหญ่
พระมงคลมิ่งเมืองนะคะก็จะอยู่
พระมงคลมิ่งเมืองนะคะก็จะอยู่
บริเวณ
บริเวณ
พุทธ
พุทธ
ได้
อุทยาน
อุทยานนะคะภูเขา
แล้วครับพี่น้องอุปกรณ์
ด่านพระบาทจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ด่านพระบาทจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
สามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาผ่านตู้บริจาค
สามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาผ่านตู้บริจาค
นะคะบริเวณพื้นที่นะคะเดี๋ยวก็จะมี
นะคะบริเวณพื้นที่นะคะก็จะมี
เจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ
เจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ
นี่ครับบริเวณที่เขาเจ้ามา
ทุกท่านที่มา ในวันนี้
ตัดฉลากแล้วก็อุปกรณ์ครับพี่น้อง
พระมงคลมิ่งเมืองหรือว่าพระใหญ่นะคะก็เป็น
นะคะก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาว
พระคู่บ้านคู่เมืองที่ชาว จังหวัด
จังหวัดอำนาจเจริญ
ตัดให้ตัดให้นะ
เคารพ
นับถือนะคะ
นะคะ แล้วนอกจากนี้
แล้วนอกจาก
3อัน
ก็จะมี
ได้แล้วครับอุปกรณ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะ
มาผมจะเอาตัวไหนบ้างเนี่ยเอา
ก็จะอยู่ด้านหลัง
องค์พระมงคลมิ่งเมือง
องค์พระมงคลมิ่งเมือง
นะคะ
อีกครับอีกต้นหนึ่ง มองนี่สิมี3ต้นครับพี่น้อง3อันดูสิ
ประชาชนนะคะก็จะ
นะคะก็จะ
ได้แล้ว
นะคะ
อันหนึ่งครับ
โดยเฉพาะคนใน
อันที่2
นะคะ
ได้แล้ว
เทศบาลหรือว่าในจังหวัดอำนาจเจริญก็จะทราบว่า
อันที่3ครับพี่น้องได้แล้วเรียบร้อย
พระบาทแห่งนี้เป็นพระใหญ่
เอา
พระมงคลมิ่งเมืองแล้วนะคะก็จะมีองค์พระประธานอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็องค์กลางหลายท่านจะสงสัย
มามามา กันไกล ได้แล้วครับพี่น้อง3 ฉลาก
ที่อยู่ด้านกลดนะคะ ก็จะมีนามว่า
เดี๋ยวอุปกรณ์มาขึ้นเพื่อน
พระศิลาสยามมณฑล
นี่ครับ นี่ครับ
นะคะก็จะอยู่ด้านหลังนะคะมีความ
ได้แล้วครับพี่น้อง บานมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะได้ยังบาน
หลายๆท่านนะคะก็
ได้อะไรได้อะไร
กระเป๋าผ้าขาวม้า
โอ้ได้ครับ กระเป๋าผ้าขาวม้า1อันครับ <laughs> แล้วก็ยังอีก
ก็ได้
แป้ง2ชิ้นแล้วครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อนะคะเป็น
ที่ 3คือ
พี่น้องชาว
แป้งโอ้โห
จังหวัดอำนาจเจริญเราปฏิบัติสืบทอดกันมา
สุกแป้งทอดครับพี่น้อง <laughs> ครับ
นี่คืองาน บุญเดือนสาม
ได้แล้วครับพี่น้อง
งานพระใหญ่หรือว่างานลอยดาวที่คนอำนาจเจริญเล่าขานกันมาสืบทอดกันมานะคะนอกจากนี้นะคะประชาสัมพันธ์เรื่องของผู้มีจิตศรัทธาที่จะเที่ยวอาหารขึ้นอยู่ถึงนะคะวันนี้อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยกันให้
3 ชิ้น ได้แล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้อง สลาก 60 บาท มาได้นะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มา
ก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน
สอยดาว ซึ่ง เป็นจุดที่ว่าอยู่ตรงกลางครับพี่น้อง จุดสอยดาว
อาหารเครื่องดื่มนะคะในปีนี้
เนี่ยครับสิ่งที่ได้
ก็เป็นปีที่
60 บาท
องค์พระมงคล
วันนี้แค่วันมือแรกนะครับพี่น้องก็เลยคึกคักแล้วพอวันนี้เป็นวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์พอเด็กน้อยหยุดเรียนอีก ก็จะมีกิจกรรมของเด็กน้อยครับอยู่นี่ กิจกรรม คนก็เริ่มมาขายของหลายแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดครับพี่น้อง อยากให้มาเที่ยวหลายๆครับพี่น้อง มื้อนี้กำลังคึกคัก เพราะมื้อนี้เป็นวันศุกร์ เสาร์ และก็วันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดของหลายๆคนครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยว มาชมสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ หลายแฮงครับพี่น้อง ของกินก็หลายๆ อยากให้มาเที่ยวครับพี่น้อง แล้วก็สิมีกิจกรรมตลอดครับพี่น้อง กิจกรรมต่างๆอย่างหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอจบการรีวิวสำหรับงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ